พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเฮ้ย
คนที่
I love you
you baby
baby อันนี้ไม่ใช่
ไอ้ยาพอหัวหน้าทีมผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย คนนี้นี่เรื่องเอวนี่ไม่เคยแพ้จริง
เฮ้ย
ผมหมดแรงตั้งแต่นี่แหละครับลำวงนะฮะ
ผมบอกได้คำเดียวหัวหน้าทีมผมเซ็กซี่ที่สุด
เจอไปสองรอบ
หัวหน้าทีมผม
หุ่นดีที่สุด
ลงเมนเฮลมาแล้วนะจ๊ะ
ไอ้ยะ
ถึง
บ้า
ถึงแม้ว่าเขาจะโดนปะแป้งก็ตาม
เออ
คุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือต้อนรับหัวหน้าทีมของ Winter Lady and Gentlemen นัทศักดาธ
ว้าว
ร
คิดถึงใช่ไหมคนดี สวัสดีครับ
คิดถึงทุกวัน
กลับมาอีกหนึ่งรอบหน้าไม่ขาวเหมือนเดิมแล้วเอ
เออเออเออแต่แต่คราวนี้จะเปียกแทนว้ายไม่ใช่ไม่ใช่
อ ฮะ จะเปลี่ยนแทน เออ
ต่อไปหัวหน้าทีมของส
อ๋อชอบอ่ะอ๋อ
สปริงสปริง
สปริงสปริงใครรู้เปล่า สปริงใครรู้เปล่า
สปริงสปริงนี่ตัวแรงเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
สปริงนี่ต้องบอกเลยนะว่า
ฮะ
ตุ้ยเกียรติกมลอยู่เวทีไหน
ครับ
ต้องเอาหัวหน้าสปริงขึ้นมาสู้
อ้าวไม่ได้หรอกเขาเป็นคนเรียบร้อยเหมือนกัน
เพราะเพราะว่า
เขาเกเอสูง
เขาขายของจุดเดียวกัน
จุดเดียวกันสองคนนี้นั่นคือ
Lady and Gentlemen นี่คือหัวหน้าฝั่งสปริง บอยพิษณุ
ว้า
ครับ
ว เฮ้ย
ออกตัวแรงออกตัวแรงมาก
ออกตัวแรง นี่ดูเห็นไหม เขา เขาขายของจุดเดียวกัน
ครับ
นี่คือหัวหน้าทีมสปริง
เย่
และหัวหน้าทีมคนสุดท้ายกับทีมออเทมนั่นก็คือ
แน่นอน
นัททูพยา
เย้
ว้าว
มั่นใจโหหน้ามั่นใจมากหน้ามั่นใจมาก
โอ้ เออออกมาแบบหล่อๆน่ามั่นใจมาก
หน้า หน้ามั่นใจมากนี่คือทั้งหมดสี่หัวหน้าทีม
เฮ้ยบอกได้คำเดียวหัวหน้าทีมซัมเมอร์หุ่นดีสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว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 
หัวหน้าทีมซัมเมอร์หุ่นดีสุดครับผม
คุณกล้าบอกว่าตุ้ยเกียรติกมลหุ่นดีสุดเหรอฮะ
ซิกแพคมี ซิกแพคมีกล้ามหน้าท้องนี่ชัดมาก
เวลาเวลาถ่ายลงปกลงอะไรโชว์แค่หน้าอกตรงนี้ไม่กล้าลงนะฮะ
ครับผม ไม่อยากจะโชว์ของดีต้องเก็บไว้อะโถอะโถเห็นไหมเห็นไหมหัวหน้าทีมผมจะมาโชว์อะไรมันไม่ได้มันไม่ได้ นะฮะ
พี่บอยพี่บอยเบื่อไหม
เออมันธรรมดาอยู่แล้ว เบื่อเบื่อเบื่อ
โอเคในเมื่อคุณสี่คนอยู่ตรงนี้
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มที่จับรางวัลมอบของก่อน
ใช่เมื่อกี้เราบอกไปแล้วห้ารางวัลไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนเครื่องเล่น ดี วี ดี ชุดเก้าอี้นั่งแบบพับได้หรืออะไรเยอะแยะมากมายเราจะมาจับฉลากกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยพี่บอยอ่านหน่อย
เออ
คุณนายนาชูบุญเอี้ยวครับผม
นับหนึ่ง
ว้าว เอาอยู่นั่นเหรอใช่เหรอ
คุณนายนา
ยกมือยกมือเราดูหน่อยยกมือ
นับ
ยกมือแสดงตัว
คุณนายนา นับสอง
คุณนายนายยกมือให้ดูหน่อยนะฮะ
คุณนายนาอยู่ไหมอยู่ไหมมาเร็ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาเร็วเร็ว
ยกมือหน่อย
คุณนายนามาเร็วเร็ว
ไม่สละสิทธิ์นะ
ไหนอะไหนอะหลุดข้างหลังสุดหลังสุดหลังสุด
คุณนายนา ใช่ไหม
นายนาไม่ไม่ใช่เขาเรียกเขาเรียกเพื่อนอยู่เขาเรียกเพื่อนอยู่
คุณนายนานับ
คุณนายนาผมนับอีกทีหนึ่งนะ
คุณนายนา
อยู่ไหมอยู่ไหม
คุณนายนานับสามสมน้ำหน้าด้วยอยู่ไหม
อยู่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 พอดีทันพอดีทัน
เอาอยู่แล้วแหมพอจะสมน้ำหน้าเขามาเลย
นิสัยครับ มาเอ้ารางวัลต่อไปพี่นาศักดาธรจับให้หน่อยเป็นไมโครไมโครเวฟไมโครเวฟ ไมโครเวฟนะฮะ อันนี้ได้เก้าอี้นั่งพับได้ ไมโครเวฟได้แก่
คุณกาญจนรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์แปดแปด
พอพอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีโรคจิตโทรไปเยอะ
คุณกาญจนรัตน์เริ่มต้นที่ศูนย์แปดแปดครับไม่มีนามสกุล
เออ
คุณ คุณกาญจนรัตน์นับหนึ่ง
คุณกาญจนรัตน์ศูนย์แปดแปดแล้วอะไรต่อขอเลขสองสามสองสามตัว
เอาอยู่นี่ ถ้าไม่หนูไม่เขียนนามสกุลล่ะ
คุณกาญจนรัตน์ให้อีเมลมาด้วย
อาเชิญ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ศูนย์แปดแปดหกสองหกอ๋อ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเช็คการบ้านเดี๋ยวเช็คการบ้านอ่ะยืนยืนคู่ยืนคู่กันก่อนยืนคู่ก่อนอย่าเพิ่งมอบยืนคู่ก่อน
นี่คือคุณกาญจนรัตน์เหรอ
ใช่
คุณพระช่วย
แล้วว่าต่อไป
ให้ฉันอ่านว่าคุณ
แล้วต่อไป
โอ้น้องกาญจนรัตน์สวัสดีครับน้องน่ารักมาก
ไม่ได้ เกินเกินดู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 นางใส่ตุ้มหูซะก่อน
จังหวะนางจะโดนหอมแก้มนางจะทำแบบนี้
อย่าอย่าคิดว่านางเด็กนะจ๊ะนางโตแล้ว
เออ
แล้ววันต่อไปเป็นเครื่องเล่นดีวีดีกับลำโพงครับ
ไม่ต้องกลัวพี่นัทพี่นัทเขาน่ารัก
ถึงแม้พี่นัทจะโดนแป้งก็ตามแรง
เออ
ชื่อคุณดวงดวงนภาครับ ดวงนภาจิตซื่อศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่เก้า
พอพอดวงนภาจิตซื่ออ่ะอยู่ด้วยอยู่ด้วยมาเลยมาอุ้ย
อยู่อยู่อยู่ ยิ้มยิ้มแป้นเลยยิ้มแป้นเลยได้ลูกเหม็นกลับบ้านใหม่
อยู่ครบเลยอ่ะ แล้วคุณคอยดูนะ
ครับผม
หัวหน้าทีมคุณจับขึ้นมา
เฮ้ยไม่ธรรมดา
จะไม่อยู่ในงาน
เวลาอ่านนี่จะแบบเปิดตัวฮะอะไรนะ
ได้กล้องโพลารอยด์
โอ้โหอะไรวะฮะหัวหน้าผมได้กล้องโพลารอยด์คิดดูแล้วกัน
กล้องโพลารอยด์
กล้องโพลารอยด์เพราะว่าอันนี้เป็นกล้องโพลารอยด์แต่จริงๆตอนแรกผมจะแจกกล้องโพลาจม
ฮะ บ้าให้มันลอยดีแล้ว
กลายเป็น ครับผม
ไม่ได้หิน
โอ้โดนโดนผู้ใหญ่กลั่นแกล้งตลอดเวลา
โอ้ย ทำไมเขาต้องเก่าด้วย
คุณเออคุณคุณอะไรวะเนี่ยธรรมดาผมจะอ่านในภาษาฝรั่งเศสช่วยอ่านให้หน่อยนะครับ
ครับโอ้ คุณมองกระเปียนเมียนมา นั่นมันภาษาพม่า เออ
คุณ กูลวิภา
ครับ
จุติวรกุล
ไว้อ่านภาษาไทยอ่ะเรา
คุณกุลวิภาจุติวรกุล
อย่าก๊อป
ศูนย์แปดหนึ่ง
พอพอ อยู่ไหมไม่อยู่แน่ต้องจับใหม่คอยดูหนึ่ง
อยู่ไหมฮะ คุณกุลวิภา
นับสอง
คุณกุลวิ คุณกุลวิภา
นับเห็นไหมต้องจับใหม่จริงด้วยเสียเวลาอ่ะ ไม่เคยจะได้จับทีเดียวรู้เรื่องหรอก
ก็ผมชอบจับหลายทีอ่ะ
อ่า พร้อม คน
คุณ นิธิมาอ่องละอ ศูนย์แปดเก้า
พอ นิธิมาอยู่เหรอไม่ใช่เขาเขาโบกมือให้น้องคนอื่น
มีไหมฮะใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าไม่ใช่ไงเขาชูมือเขาบอกว่าไม่ใช่
เออเออเออ คุณอะไรอีกทีหนึ่ง
คุณนิธิมาอ่อง
คอยดูต้องจับถึงห้าครั้งอ่ะนิธิมานับหนึ่ง
คุณนิธิมาอ่องละอ
นิธิมานับสอง และนิธิมาเสียเวลา ไปไปไปเร็วตุ้ยเร็วเร็วเข้า
เฮ้ยคุณเจริญแม่งส่วนตัวกับผมไหมเนี่ยคุณเจริญเนี่ย
ก็คุณทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
คุณ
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 ชมัยพรบัวขานทอง
คุณจะเอออยู่ด้วยเออดีแล้ว
มาเลยมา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 ครับมา
พี่ต้องให้ถึงสามคนพี่คิดเอาเองแล้วกัน คุณจะไปพรเชิญครับมาเลย แล้วก็แน่นอนครับรางวัลที่หนึ่ง
กรี๊ดเหมือนจะได้รถเลยเมื่อกี้
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลที่หนึ่งตอนนี้มอบของรางวัลทั้งหมดสี่รางวัลก่อนนะครับอ่ะ
ครับ
อุ้ย
จะทำยังไง
เฮ้ยเออคุณคุณน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันแลกกันแลกกัน
แลกกัน โอ้โหโอ้ยคนตัวเล็กได้ของรางวัลใหญ่สุดเลยอ่ะเออคนตัวขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเค โอเคเราเราจะมอบพร้อมกันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปทีเดียวเลย
ครับ
หนึ่ง
แบ่งให้น้อง
สองสามเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรู
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปเอาถ่ายรูป
ป รับเลย เอาล่ะเอาล่ะ พร้อมนะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนบนเวทีเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่า
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ในวันนี้
อ้าวพี่นัทพี่นัทจะลงไปไม่ได้พี่นัทพี่นัทให้น้องแบกไปเองพี่นัท พี่นัทจะลงไปได้ไงพี่นัทต้องทำภารกิจต่อให้น้องแบกไป
โอเคโอน้อยออกใครออกได้จับโอน้อยใครออกได้จับรางวัลที่หนึ่งโอน้อยออก
ชัดเจนเลยเห็นไหมหัวหน้าทีมผมครับหัวหน้าทีม
โอ้
สุดยอด
คือคือรางวัลเล็กๆผมจะจับหลายทีแต่ผมไม่จะจับรางวัลสำคัญเสมอคุณเจริญนะฮะเอากล่องมาเลยดีกว่าพูดพร่ำทำเพลง กี่ทีคุณเอากี่ที
แล้ว แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย คอยดูนะไม่ได้หรอกทีแรกอะ
คุณ
คน
สมบูรณ์กลิ่นจันหอม
เห็นไหมไม่อยู่
คุณสมบูรณ์คุณ
แล้ววันใหญ่วันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องใหญ่มาก
คุณ คุณสมบูรณ์
คุณสมบูรณ์นับหนึ่ง
คุณสมบูรณ์
สมบูรณ์นับสอง
สอง
สมบูรณ์เสียเวลาเห็นไหมนี่พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยจับทีห้าใบเลยจริง พี่ตุ้ยจับห้าใบเลย
ฮะไอ้ใบนี้ได้แล้วคุณเจริญ คุณเออนางสาว ไอ้ละ
เสียเสียเวลาไหม
โอ้
พี่บอยครับ
โอ้แต่อ่านยากจริงอ่ะเฉลิมสิรินามสกุลนะครับ
คุณ
โอ้โหงงดิเดี๋ยวไม่ข้อหัวเลย
คุณคิมพร
แกอ่านแกอ่านได้นี่แกโคตรเก่งอ่ะ
เออ นี่ไงนี่ไงอ่านอีเมลเขาสิแพทณโคราช อ๋อเป็นคนโคราช คุณแพทณโคราช at hotmail dot com
แถชิบเป่งเลยคุณเจริญคุณแถมากอ่ะ
อ่ะคุณอ่านซิอ่านว่า
เออว่ะโคราช
แพทณโคราชครับนับหนึ่งอีเมลอีเมล
ครับ นามสกุลอ่านอ่านนามสกุลไม่ได้เฉลิม
เฉลิมวงศ์ศิรินามสกุลเฉลิมวงศ์ศิริ
ครับ
นับสามโอเคจบจับเร็ว
อ้าวจำใหม่แล้วเหรอวะทำไมเร็วจังเลยวะ
บอกให้หยิบห้าอันอะไรของคุณเนี่ย
เออ คุณตุ้ยคุณสงสารเด็กถือกล่องมือไว้
มันผิดที่คนจับ เอาอย่างนี้พี่ตุ้ยถ้าใบนี้คุณจับไม่ได้คุณหมดสิทธิ์จับแล้วคนอื่นจะได้จับแล้ว
เออ
คุณจิราพรศรีประยูน
อ่ะพี่บอยจับเลย
จิจิราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านผิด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 
อ๋อโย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  คุณอะไร
คุณจิราภาศรีประยูน ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
อ๋อใช่
ผมต้องขั้นต่ำสามทีไงคุณเจริญ
โอ้ แล้วระดับของรางวัลยัง กล่องเล็กกว่าน้องคนนั้นอีกนะเฮ้ยไม่ได้ได้กันเองโอ้ มาถ่ายรูปอะไรกันเนี่ยเออ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
นะฮะมาเลย
ครับเชิญเลยเชิญเลยเอาได้เครื่องดูดฝุ่นได้เครื่องดูดฝุ่น เอาเครื่องดูดฝุ่นพี่พี่เอาสี่คนมอบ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 พร้อมกัน
สี่คนมาก
รางวัลใหญ่วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลใหญ่ในวันนี้ด้วยนะครับ
ว้าวแล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่สี่หนุ่มเลย
ก็คือการถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อครับ เดี๋ยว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 หัวหน้าทีมผมขอเก็บไว้สุดท้ายเพราะว่าไคลแม็กซ์สุดพีคสุดหัวหน้าทีมผมขอเก็บ
เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตุ้ยคุณตุ้ยคุณไว้ทีหลัง
ครับผมเก็บ เออผมเก็บผมเก็บหัวหน้าทีมผมก่อน หัวหน้าทีมผมรุ่นใหญ่ถอดเสื้อก่อนครับ
อ่า เดี๋ยว
เออ
ผมเปลี่ยนใจแล้วแต่นี่ท่าเยอะ
เออ <laughs>
บนนี้บนนี้
อ่ะ
Ladies and gentlemen และนี่คือการบูชายันหัวหน้าทีมหมายเลขหนึ่งตุ้ยเกียรติกมลถอดเลย
โอ้
เสื้อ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 
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อถอด
เสื้อ
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่เอาเราเราไม่ไม่แล้วเมื่อกี้เป็นทำไมบีบบอกกางเกงวะ
เสื้อ ไม่ไม่เสื้อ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 
คนปิดปิด
โอเค
ติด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 ขายของตลอดไอ้บ้า
ปิดปิดพี่โอ้โห รูดซิปรูดซิปรูดซิปโอ้โห
พร้อม หนึ่งสองโอ้โห
โอ้ ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะเฮีย
อะไรอ่ะ
โอ้จบเลยอ่ะ
เมื่อเช้ากินแล้วยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยพุงใหญ่มาก
ก็ไม่เกี่ยวไง
เออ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  โอ้กระตุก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 
กลัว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 
กระตุกกระตุกกระตุก
เอาตุ้ยเกียรติกมลถอดเรียบร้อยมานี่
เอ อ ฮะ
ยังยังยังคุณมานี่ก่อนคุณมานี่ก่อน
ครับ
คนต่อไป ใช่คุณศักดาธร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ทุกคนระหว่างเห็นผู้ชายมีซิกแพคกับเห็นฮิปโปถอด
คุณรู้ได้ไงว่าคุณตุ้ยไม่มี คุณคุณรู้ได้ไงว่าคุณตุ้ยไม่มี หัวหน้าทีมผมแค่ไม่อยากโชว์
เอา เอาจริงป่ะ
เออ
อ่าเก่งใหญ่เลยวะเก่งใหญ่เลย
เออ
เฮ้ยระวังเป็นตะคริวพี่ตุ้ย
เออ
อ่าพี่นัทศักดาธรครับเชิญนะบนเวที
อ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับวันนี้เราเตรียมตัวมาแล้ว
กลับบ้านเลยซิทอัพมาเจ็ดสิบแปดที
หนึ่ง และนี่คือหัวหน้าทีมของวินเชอร์นัทศักดาธรโอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
โหเสียลมอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โหเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านไปดมด้วย เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านด้วยคนออกไปไม่ตื่นเต้นแล้วไม่มีใครของจริงบ้างเลยเหรอ โอ้
คนที่สาม คนที่สาม น้องนัททิวไผ่งามครับเชิญฮะบนเวทีฮะ
ฮะ ครับผม
และนี่คือหัวหน้าทีมของ Autumn Lady and Gentlemen หนึ่งสองสามมาสวัสดี
โอ้โห โอ้โห เปียกๆแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วย ฮะ เออ โอ้โห
คุณเห็นหรือยังเวลาตุ้ยเก่งกับวนโดนขนาดมันเป็นยังไง โอเค
เอออย่าดูข้างบนฮะ
สุด
คนนี้เนี่ยสุด
รับประกันว่าเด็ดสุดเด็ดสุดจริง
พี่ผมเป็นไงเป็นไง
ๆอ่ะ นี่คนนี้เมนเฮลก่อนนัดอีกครับ
เออคุณบอยคุณมีอะไรอยากจะอยากจะพูดก่อนจะจะจะโชว์ความเซ็กซี่ไหม
คือผมอยากจะบอกว่าของพวกนี้มันต้องสะสมด้วยอายุงาน
สะสมอะไรฮะ
อายุงาน
โชว์เลยดีกว่า
อันนี้คือหัวหน้าทีมสปริงครับหนึ่งสองสาม
ห้า คือคือคือพี่ผมเตรียมมาตั้งแต่สิบโมงอ่ะเสื้อตัวเนี้ย เฮ้ย
Oh my god.
ประสบความสำเร็จ
Oh, oh my god. โอเค
เฮ้ยพี่ดึงไม่ออกแล้ว
การรวมคะแนนแล้วก็บูชายัญทั้งหมดนะฮะกติกาง่ายเอาดึงไม่ออกด้วย
ครับ
กติกาง่าย เราจะมีการเอ่อละเลงเนื้อ
ตัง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 ด้วยเอากล่อง
อย่านานอย่านานเดี๋ยว
ทำไม
บริจาคมากล่อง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 
ทำไม inner คุณเยอะจังวะคุณเจริญ
กล่องกล่องบริจาคมาเร็วตังพี่เลิน
เดี๋ยวก่อนเอามาเอามาเมื่อกี้สองวิละพันหนึ่งละ
เออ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 
ทีนี้
ส่วนตัวตลาด
อยู่อยู่ที่ว่าใครจะบริจาคเท่าไหร่นะครับ
เออ
เราจะมีให้ทุกคนถือน้ำมันเอาน้องนัททิวถือ
งั้นเลือกก่อนว่าคุณนัทคุณจะเอาจุดไหนครับส่วน
คุณนัทจุดไหนครับ โอเคงั้นเราขออนุญาตไม่ให้เสียเวลา
แล้วแต่เขาเลย
เริ่มต้นที่ น้องคนสุดท้องบนเวทีก่อน
ครับนัททิว
ก็คือน้องนัททิว
อ่ะ
ไม่ไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยพี่จะจ่ายตังค์จ่ายตังค์ยัง
นี่นี่ นี่นี่ ถ้าคิดเป็นหัวแถวพี่ยืนหัวแถวเลยนะ
เออไม่ใช่แป้งนะจะมาบีบกันเอออ่ะใครอยาก
น้องนัททิวใครอยากจะรูปตรงไหนได้เลยนะฮะแต่ตั้ง
มา ขึ้นมาเลยฮะ
ตั้งฟังนะตั้งราคามาสมมติว่ารูปหัวไหล่ห้าร้อยคนที่ประมูลห้าร้อยหยอดห้าร้อยก็จะได้รูปทุกคน
อืม โอ้
สมมติว่ามีห้าร้อยห้าคนก็ได้รูปทั้งห้าคนเลย
โอ้คุณพระ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตั้งราคานะครับ
เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนได้ไหมอ่ะห้าร้อยเองเหรอ
อะไรนะไม่ไม่ยังยังยัง
อ๋อยังไม่ตั้งเหรอยังไม่ตั้ง
เท่าไหร่ครับนี่นี่ไม่ไม่นี่ฟังฟังผมก่อนคือการการเอื้อนเอ่ยราคาไปตอนนี้เนี่ยก็คือการทำให้ทุกคนมีโอกาสในการทำบุญร่วมกันถ้าเกิดตั้งสูงไปก็อาจจะได้ลูกน้อยแล้วก็ได้เงินทำบุญน้อยถ้าตั้งน้อยๆคนก็จะได้ทำบุญกันเยอะๆอย่างนี้
ถ้าเกิดตั้งแค่สิบบาทเนี่ยก็มาหมดเนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดอยากให้ทำบุญจะสิบบาทปุ๊บก็ขึ้นกันมาหมดเลยขึ้นมาเลยพี่น้อง
เอ้าพี่นัททิวตั้งราคามาไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเกินไปเท่าไหร่ดี
เออ
ไม่น้อยและไม่เยอะเกินไป สามร้อยก็พอครับ
สามร้อยบาท
เอาวะ
สามร้อยบาท
สามร้อยทีมทีมงานยังเตรียมตังค์เลยคุณพระช่วย
หนึ่ง
เออคนแรกเลยให้ห้าร้อย
สามร้อยบาท
มา
ใครใครจะรูปน้องนัทก็ต่อแถวมาเลย
มา นี่ มาแล้วมาแล้ว
ทีมงาน marketing ของเราครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วเรื่องประเด็นทีมงานนะครับโคตรบ้ากามเลยนะครับเราเนี่ย
เดี๋ยวนะ ตั้งแค่สามร้อยถ้าไม่มีนี่ผมโคตรอายนะครับมากันเถอะมามาลูบหัวไหล่นะติวกัน
นะขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ นี่ไงนี่ไงที่เนี่ยเนี่ยทีมงานเราก่อนเลยเนี่ย
เร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีการแสดงคอนเสิร์ตกันอีกนะฮะ
คืออย่างนี้เราให้แค่สามคนนะครับตอนนี้เวลามันกระชั้นชิดแล้ว
เออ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 
ตอนนี้หนึ่งคนอีกสองคนขออีกสองคนสามร้อยบาทสองสองเจอแล้ว
สามร้อย
อีกคนหนึ่งสามร้อย
เออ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 
สามครับมาเลย
เอามาครบ
เอาเอาขอโทษขอโทษครับขอโทษครับเป็นคนนู้นแทนมาเลยฮะมาเลยฮะยกมือมาทีมงานช่วยผมดูด้วยเออคุณนัทศักดาธรคุณถอยมาก่อน
เออเออ เออเออเออ อ่ะ
เพราะผมลูบคุณไปแล้ว <laughs> เอาพร้อม หยอดหยอดเงินหยอดเงินไปเลยไปรับสิ่งที่รักเราเนี่ยที่รับเงิน นี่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 โอ้ยตายอยากจะลูบนางอยากจะลูบ <laughs> เอา เอาโอเคไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรเราเราเราจะไม่มีการเกินอย่างนี้อีกแล้วนะฮะ พร้อมหนึ่งสองสามเทน้ำมันแล้วลูบเลยครับโอ้โหนางดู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 
โอ้ โอ้โหบีบซะโอ้โหชะโลมซะลื่นเชียว โอ้โหกะเอาหัวไหล่นะทิวลื่นเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้
โอ้
ย
นุ่มนวล
ทาน้ำมันนวด
โอ้ ทีมงานบ้ากามเหมือนกันเนี่ย
นวด นวดน้ำมันนวดน้ำมันเอาคนต่อไปเชิญเลยเอาด่วนๆเลยครับ
อ่ะคนต่อไป น้องมา ยัง อ่ะ อ่ะโอเค
เรามาทำบุญด้วยกันเรามาทำบุญด้วยกัน
เอาเลยครับอ่ะ
เออ
โอ้ ที่ปิดปากเนี่ยจะจำภาพเลยฉันรู้
น้องเขารูปเหมือนเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เข้าใจไหม เออถ้าลูกไปนานๆเดี๋ยวเลขก็จะออกมาเอง
โอเค ขอบ อะไรนะ เลขขึ้นแล้ว
เออ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวลงลงทางด้านนี้
อ่ะ คนต่อไปคนต่อไปมา
คนต่อไปเชิญครับ
คนต่อไปโอ้โหมือมือเจ๊ก็ใหญ่มากแกได้น้ำมันเยอะมากนะครับผมอ๋อโอเคอ่า โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งขอให้ลูกค้าได้เลขดีๆขอให้ลูกนั้นให้เลขถูกหวยด้วยเถอะเอ
เออ เออ โอเค
อเออเอออ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคนต่อไป
คนต่อมาคุณ คุณพี่ครับเชิญครับผม น่ะรูปไปเลย
เออ
เออ
ขอบคุณครับ
แค่นี้เหรอครับ
ทำบุญคุณแม่ทำบุญคุณแม่ทำบุญขอบคุณครับ
คุณคุณแม่ไม่ได้เสียวเลยนะครับผมเออโอ้โหมือสั่นมือสั่นโอ้ของขึ้นของขึ้นโอ้อาจารย์หนู
นี่นี่ นี่ เจ๊คนนี้นี่เขารอมานาน เขารอมานานขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะตบมือ ต่อมา
อันดับที่สอง
อะไรที่สอง
ไม่เป็นไรหยวนหัวหน้าทีม
เออ เออเออ
และตอนนี้เราเหลือแค่สองอันดับสุดท้าย
ครับ
คุณผู้ชมครับผมจะไม่ประกาศที่สุดท้าย ผมจะประกาศที่สาม
อ่า
และแน่นอนว่าอันดับสุดท้ายก็คือคนที่ไม่ประกาศ มันมันบอกเลยว่ามันไม่น่าเชื่อ
รู้ว่า อ๋อ
คนที่มีแฟนคลับเยอะที่สุดอาจจะเป็นคนที่โดนทำ
เอาแล้วทีเหรอ
ไม่ไม่ผมยังไม่บอกผมไม่พูด คะแนนที่มาเป็นอันดับที่สามของกรุงศรี เอ เอฟ All Season
ได้แก่
ได้แก่ทีม
ทีม
ออกใจ
เดี๋ยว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 
ทุกคนครับ ว่า แน่นอนออกเลยนะ
เออ
แต่เดี๋ยวก่อนถือถือไว้ถือไว้
เดี๋ยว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 
ถือไว้ถือไว้นับให้แน่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นับให้แน่นับให้แน่
แล้วผมจะได้บอกว่า
โอเค
แล้วที่ผม
โอเค ทีนี้
ฮะ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกยอดเงินก่อนสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ถ้าสองอัน
ครับ
ใครใครนับมาวะ
พี่
เฮ้ย
อีกกับ
ไม่น่าเชื่อว่า ทีมของออทัมชนะทีมของสปริงประมาณสามสิบบาท
จริง
เออรบกวนเคาะเองไหมเคาะเองจะได้ชนะไหม ไม่ทันแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันที่เรามาทำบุญร่วมกันคนที่คะแนนน้อยที่สุดแน่นอนประชาชนทั่วทั้งประเทศรู้แล้วว่าปีนี้คนที่อ่อนด้อยสุดคือบอยพิษณุ
ครับ ใช่เพราะว่าคราวนี้ทำใจลำบาก
โอเค ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก่อนที่เราจะทำโทษเขา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิว
ฮะ
วันนี้วันนี้ เอ เอฟ ไม่ได้เต็ ใหญ่
ครับ
วันนี้เป็นใหญ่ก็คือแฟนคลับเพราะว่าเราจัดกิจกรรมนี้กับแฟนคลับทุกคน
ถูกต้องเราไม่ได้ทุกคนเนี่ยครับ
เรา เราถามความสมัครใจ
ใช่
อยากให้บอยพิษณุโดนคนเดียวหรือเปล่า โอเค
แล้ว
งั้น
แล้ว เออ เดี๋ยว
ไม่ไม่เราเราเราถามเลยเราถามเลยถ้าเกิดถ้าเกิดผมถาม
อ่ะ อยากให้ใครโดนบอก
อยากให้ใครโดนบอกถ้าไม่อยากให้ก็บอกว่าไม่
เออ เพราะว่าเนื่องจาก
โดนหรือเปล่า เดี๋ยว ผมขอดูมือผมขอดูมือนะ
อ่ะเอ้าใครอยากให้โดนยกมือขึ้น
ใคร ใครอยากให้โดนยกมือสูงๆเอาสุดใจเลยนะหนึ่งสองสามยกครับ
ใครอยากให้โดนยกมือขึ้น เฮ้ยผมว่าน้อยมากเลย
โอ้ ก็เยอะอยู่นะใครไม่อยากให้โดนยกครับ
อ๋อ
โอเคนั่นนั่นนั่นทิวถอยนั่นทิวถอย
อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป อ่ะ
อยากให้นัทศักดาธรโดนกับบอยพิษณุหรือเปล่า
เออ
ทำไมต้องมีกับบอยพิษณุขึ้นมา ก็บอกว่าพี่บอยเขาโดนไปแล้ว ใครอยากยกมือครับ
โอ้โห เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
ใครไม่อยากยกมือครับ
เฮ้ยน้อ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 ยต่อไปต่อไป
ทั้งประเทศ เป็นพี่ชายคนเดียวในเอเอที่โด่งดังเป็นพระเอกของช่องสามด้วยกัน
ครับผม
มีงานละครตลอดปี
ตลอดปี
เพลงก็เพราะมาก
เพลงเพราะมากครับ
วันนี้ presale ด้วย
และที่สำคัญจับฉลากไม่เก่งด้วยครับผม จับรางวัลไม่เก่งด้วยครับ
อยากให้ตุ้ยเกียรติกมลโดนกับบอยพิษณุหรือเปล่า
ถ้าอยากเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ เยอะมากว่ะ
ผมเข้าใจคำว่าคะแนนมหาชนแล้ว
งั้น คุณผู้ชม ฟังผมนะครับวันนี้นาธรก็คือจับสองคนมัดด้วยกันครับเชิญครับ พี่แจ๊กกะลีนจะอยู่เป็นพยานสักขีกับเราด้วยต้องกอดกันด้วยกอดกัน คุณผู้ชมครับผมขอ
ฮะ
ผมขอเสียงนี้ให้เข้ากล้องทีวีพูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ทำใจลำบากเหลือเกิน ลำบาก คราวนี้ก็เลยไปมา เสียจน กว่าที่ใจคนเคยรักไว้
โอเคเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ้ยมันอะไรชนพี่วะ
ระหว่างนี้
ผมอยากจะบอกว่าผู้ชายที่อยู่สองคนกอดกันอยู่ตรงนี้
สัมภาษณ์ตอนก่อนกอดกอดกันนะพี่จะได้กันอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหมัดยันขา โอ้โหมันเอาคะแนนแล้วเหรอ แล้ว มื่อกี้บอกเบาๆอ่ะ
ไหนบอกว่ารักกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ลืมไปแป๊บหนึ่งฮะลืมไปแป๊บหนึ่งว่ารักกัน ขอโทษจริงๆนะครับถอดรองเท้าดีกว่าคุณเลย เปียกน้ำออกสื่อแป๊บหนึ่ง เปิดได้ว่า
โอ้โห มาเต็ม
และนับถอยหลังพร้อมกันคุณผู้ชมครับเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันกับปรากฏการณ์ครั้งนี้ปิดฉากด้วยการบูชายัญระหว่างสองซีซั่นด้วยกันนั่นก็คือ Summer และ Spring
ใช่แล้วครับ
Ladies and gentlemen ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฟ้า